โอเคครับวันนี้ผมแรงน้อยกับช่อง 1% ครับจะมาให้ดู status skill แล้วก็ item ที่สวมใส่ณตอนนี้นะครับที่หลังจาก bundle มาเนาะ ก็ ปิดณตอนนี้ครับหมวกผมจะใช้เป็น 12 หมวกแลบนะครับ ออฟจะเป็น Strength 3 Luck 3แล้วก็ AQ 5นะครับ การ์ดจะเป็นการ์ด ไอแซค ส่วน ตาก็เป็นตาอีกานะครับปากเป็นปากโดนใหม่เนาะ เสื้อจะเป็นเสื้อ 17.2 บวก 11 การ์ดเป็น 9 หางนะครับ แล้วก็ส่วน option จะเป็น 1 Critical Force Critical Force จะได้ Crit Rate 5 Critical Damage 10 แล้วก็โจมตีทุกขนาดอีก 5 นะครับ เมื่อเกตบวก 11 นะ แล้วก็นี่จะเป็น โมดูล skill นะครับก็คือ Beat Shooting นะครับ ความสามารถของ ตัวโมดูลนี้ก็คือเพิ่ม skill Focus Arrow Strike 15% Critical Damage 10% เมื่ออัพบวก 9 เมื่อเสื้อบวก 9 ครับจะได้โฟกัสอีก 3 แล้วก็เมื่อบวก 11 จะได้โฟกัสอีก 7 แล้วก็ Critical Damage 5ผมใส่ไป 2 เม็ดนะครับ ส่วนธนูก็เหมือนเดิมครับ Patent Royal Bow 2แว่นเขียวเนาะ มัฟเทมเอจิบวก 10 delay 13 การ์ดเป็นการ์ดลิงหนังสติ๊กนะครับ เพราะว่าการ์ดลิงหนังสติ๊กเนี่ย ทุกขั้นการอัปเกรดทุกๆขั้นที่เราอัป DEX อะครับ 10 หน่วย เพิ่มพลังโจมตี อาวุธประเภทโบ 1% แล้วก็เพิ่ม ASPD ครับ 1% อันนี้ผมจะอัพเป็น DEX 120 นะครับ ผมอัพ DEX 120 นี่นะครับ ก็จะได้ ATK อีก 40 หน่วยนะครับ ส่วนรองเท้าผมจะใส่การ์ดเป็นการ์ดฮิโมเมนะครับรองเท้า Exotic เนาะฮิโมเมจะได้ทุกๆขั้นการอัปเกรดนะครับ 1 ขั้นอ่ะจะได้เลือดกับ max เลือดกับ max mana ครับ 2% อันนี้อัปเกรดบวก 10 ก็ได้อย่างละ 20 option ที่ใช้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ Expert Archer เวล 4 แล้วก็ Runaway Magic นะครับ ส่วน ประดับ ทิชชู่1นะครับจะใส่เป็นการ์ด เป็นเต่าไฟนะครับ เต่าไฟกับการ์ด1ปีเนี่ยผมลองเทียบดูละเต่าไฟแรงกว่าการ์ด1ปี หลักพันครับหลักพัน damage สมมุติว่าใส่เต่าไฟอ่ะ damage เพิ่มมา 10,000 ถ้าเกิดว่าใส่เป็นการ์ด1ปีอ่ะ damage ก็จะเพิ่มประมาณสัก 8,000 กว่า 9,000 นิดๆนะครับ 9,000 ต้นๆประมาณนี้ครับ แล้วประดับเชชูข้างขวานะครับก็คือเชชู2เนาะ ผมใส่เป็นการ์ดอาโคนะครับ ส่วนหัวนะครับเป็นกิโย2นะครับ หรือว่า S2 นั่นเอง หัว S2 ปากใส่เป็น S2 นะครับ ส่วนตาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่เป็นรองเท้า EXO เหมือนผมอะสามารถเป็น เอาเป็นออฟอันนี้ก็ได้นะครับ ใน middle 1นะครับ ใน1ส่วน middle นั่นเอง ที่ผมใส่เป็น กิโย4ส่วนนะเพราะผมไม่ได้ใช้ รองเท้าเทมนะผมใช้ EXO ผมก็เลยส่วนตาผมใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ ส่วนมัฟนะครับ เป็นกิโย2 option ที่ผมใช้อยู่จะเป็นออฟล็อบสเตนนะครับ ส่วนมือจะเป็น Shooting นะครับ Shadow Shooting เนาะ63 ชิ้น ตัวนี้จะออฟเป็น ATK 10 หน่วยนะครับ ประดับ Earring จะเป็น Critical Damage 5% แล้วก็ Pendant จะเป็น SPD 1 นะครับ ส่วนเจาะกายทองผมจะใช้ออฟแค่2อันครับ ส่วนเสื้อเนี่ยผมจะไม่ออฟนะ เพราะว่ามันได้สลับตลอด แต่รองเท้ากับโล่มันได้ใช้ตลอด ผมออฟเป็น ATK 8 หน่วยกับรองเท้านะครับ ATK 6 หน่วย ส่วน status นะครับ อันนี้เป็นของเลเวล192 เนาะ ผมจะอัพเป็น luck 120 Dex 120 Vit 100 AGI 108 แล้วที่เหลือผมจะไปลง Strength นะครับ ที่ผมอัพ luck ไว้120อ่ะ เพราะว่าผมไปลองดูแล้วครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาไปลง Strength 100อ่ะ มันจะไม่ได้ครับ มันต้องเวล100ประมาณ100เท่า100 198มั้ง ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดจะเอา Strength 108อ่ะ ซึ่งมันเกินไปไง ที่จะเวลไปให้ถึง108ผมก็เลย โอเค ผมประยุกต์ใช้โดยที่ อัพ luck 120เพราะว่า นี่นะครับ luck 120มันจะได้ส่วนของอีกา ตรงไหน นี่ ถ้าเกิดเราอัพ luck 100อะครับ มันจะได้ ATK 20แต่ถ้าเกิดเราอัพ120ครับ เขาบอกว่า ATK เพิ่มอีก40ก็แสดงว่าอัพ luck 120อ่ะจะได้ ATK เพิ่ม40 ตัว192ก็ประมาณนี้ครับ status กับ item ส่วนอีกอันนึงก็ skill เนาะ skill คลาส3ประมาณนี้นะครับ คลาส2ก็ประมาณนี้ คลาสแรก ส่วนแต้มที่เหลืออยู่8แต้มเนี่ยครับผมจะเหลือไว้เนาะส่วนใครจะไปอัพเป็น full torch ก็ได้นะครับ skill ตัวนี้ เขาบอกว่า ถ้าเกิดอัพถ้าเราอัพ5นะครับ พอเวลาเรากดปุ๊บเหมือนเราได้พุดดิ้งเราได้เลือดเต็ม mana เต็มแต่ว่า มันจะค่อยๆลดนะครับเขาบอกว่าระยะเวลาต่อเนื่อง30วิ ใช้ MSP 1% ต่อ1วิก็แสดงว่า mana จะเราอ่ะจะลดลงไปเรื่อยๆครับ ภายในระยะ30วินี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวเวล200กันนะครับ ว่า status ผมอัพประมาณไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวของเวล200นะครับ เวล200เนี่ย ผมจะอัพ luck 108 Dex 120 Vit 100 AGI 108 Strength 108นะครับ เพราะว่าที่ผมอัพ Strength 108อย่างแรกเลยผมใส่รองเท้า EXO ครับ แล้วพอได้ไปคำนวณดูแล้วว่าถ้าเกิดอัพ Strength 108เนี่ยมันจะแรงกว่า luck 120ครับ แรงกว่า luck 120หรือคุณจะถ่วงเฉลี่ยยังไงก็ตามอะว่าเอ้ยผมจะเอาเป็น luck 120 Strength 100แล้วผมไปลดอย่างอื่นได้ไหมมันไม่แรงครับอันนี้คือเท่าที่ผมไปคำนวณมาก็คือตัวเนี้ย น่าจะเป็น status ที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมแล้วนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ไปถึง500 Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ